อยากฟิตง่ายๆที่บ้านอย่าลืมกดติดตามเลือกสั่นกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะโค้ชกุ้งทุ่งดอกไม้นะคะ กลับมาฟิตที่บ้านของเราเหมือนเดิม วันนี้มาแนะนำท่าพื้นฐานนะคะ ที่จะทำให้เราสามารถบริหารหรือออกกำลังกายแบบถูกต้องป้องกันการบาดเจ็บนะคะทำน้อยแต่ได้ผลนะคะท่านั้นก็คือ leg lunge นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้กุ้งจะแนะนำให้สำหรับ ผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆขยับเลเวลไปนะคะ เป็น body weight นะคะ ที่เสริมสร้างกระชับกล้ามเนื้อสามารถทำได้ที่บ้านนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สิ่งต่อไปนี้ไม่ควรทำนะคะ อาจจะเกิดการบาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้ผลตามที่เราต้องการนะคะ ยืนเท้าชิดกัน พอก้าวมาแล้วเท้าด้านหน้าด้านหลังตรงกันแบบนี้นะคะ อันนี้ระยะก้าวสั้นเกินไปนะคะ พอก้าวมาแล้วนะคะ หลังจะต้องงอตามแน่นอนค่ะ เพราะระยะสั้นมากเลย ต่อไประยะก้าวไกลไปนะคะ ขาแทบฉีกนะคะ หลังก็ต้องแอ่นตามแน่นอน อึ๊บ ดูเลยนะคะต่อไปเป็นไม่เปิดส้นเท้ายังมีน้ำหนักทิ้งอยู่ที่เท้าด้านหลังนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก้าวมาแล้วเข่าบิดเข้าด้านใน ต่อไปนะคะ เข่าเลยปลายเท้านะคะ แล้วก็ก้มหน้ามากเกินไป ดูอีกครั้งนะคะ เข่าเลยปลายเท้าทิ้งน้ำหนักลงที่เข่านั่นเอง
เราเห็นท่าที่ไม่ถูกต้องกันมาแล้วนะคะ ที่จะทำให้เกิดการบาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้ผลต่อกล้ามเนื้อที่เราต้องการโฟกัสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ถูกที่ควรกัน เริ่มจากง่ายๆกันก่อน เริ่มจากท่าจบกันก่อนนะคะ ท่าจบคือเราจะคุกเข่าไปกับพื้นนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ หาเบาะหรือ โยคะแมทนะคะ มาพับแล้วรองที่เข่าก่อนได้นะคะสำหรับท่านี้คนที่ยังไม่เคยทำเลย แล้วก็มีกล้ามเนื้อที่ยังไม่แข็งแรงนะคะ เราเซตท่านะคะ คุกเข่าลงไปให้ดูด้านหน้ากันก่อน หัวเข่ากับปลายเท้าตรงกันนะคะ ขาซ้ายและขาขวาไม่ได้เป็นเส้นเดียวกัน ก็หมายถึงว่าอยู่ประมาณข้อสะโพกแบบนี้ ถ้าเป็นเส้นเดียวกันคือตรงกันนะคะ ให้แยกออกตามธรรมชาติแบบนี้นะคะ เข่าไม่เลยปลายเท้า ส้นเท้าหลังเปิด เดี๋ยวจะให้ดูด้านข้างนะคะ มือจะประสานไว้ที่หน้าอก หรือไว้ที่เอวก็ได้ จากนั้น ขาซ้ายอยู่ข้างหน้าออกแรงใช้ขาซ้ายดันตัวขึ้น ซอฟเข่านิดหนึ่ง ส้นเท้าหลังยังเปิดอยู่ เกร็ง ค่อยๆลง ผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นวางเข่าขวาไปกับพื้นได้เลยนะคะ ขึ้น ลง ขึ้น ลง สามารถโน้มตัวมาข้างหน้าได้นิดนึงนะคะ ไม่ต้องแบบตรงจนแบบ 90 องศา เพื่อที่ว่าเราจะได้ถ่ายเท balance น้ำหนักของเราได้ มาดูด้านข้างกันนะคะ เซตท่าจบด้านข้างจะเห็นชัดเลย เข่า ตั้งฉากหัวเข่ากับปลายเท้าตรงกันนะคะไม่บิดหัวเข่าเข้าแบบนี้ตรงขาข้างหลังก็เป็นฉากนะคะส้นเท้าเปิดขึ้นเลย จากนั้นใช้ขาซ้ายออกแรง ดันตัวขึ้น จะเห็นว่าเข่าด้านหน้าข้างซ้ายซอฟต์นิดหนึ่ง ส้นเท้าหลังยังเปิดอยู่จากนั้นค่อยๆเกร็งขาและลดตัวลงมา ตรงๆตรงๆเพราะถ้าเราโยกไปข้างหน้าเดี๋ยวดูที่โยกไปข้างหน้านะคะ จะเป็นแบบนี้ เราลงตรงๆขึ้น ลงไม่ต้องรีบเก่งขึ้นนะคะ เอาเบาะออกไป ทีนี้ล่ะจะยากขึ้นค่อยๆขึ้น ลงช้าๆเกือบถึงพื้น โอเค อันนี้ให้ฝึกทำนะคะ ข้างละ10 ครั้งถึง15 ครั้ง3 รอบค่ะเดี๋ยวเราไปดู step ที่2กันค่ะ step ที่2นะคะทีนี้เราจะไม่ใช้เบาะรองแล้วนะคะเราจะก้าวไปและก้าวกลับ ยืนกางขาประมาณข้อสะโพกอย่างที่บอก ก้าวไปตรงๆส้นเท้าหลังเปิดตามมานะคะ แต่ถ้าเรายืนกางขาประมาณข้อสะโพกแล้วล่ะไม่ได้ยืนเท้าชิดนะ แต่เวลาก้าวเราก้าวไป เท้าหน้าและเท้าหลังเป็นเส้นเดียวกันจะทำให้เรา balance ตัวไม่ได้ จัดการตัวเองใหม่ ยืนกางเท้าประมาณข้อสะโพกก้าวไปตรงๆนะคะตอนนี้ถ่ายเทน้ำหนักมาที่ขาขวาส้นเท้าหลังเปิด ค่อยๆย่อตัวตรงๆลง ลงตรงๆไม่อย่างนั้นหน้าจะโน้มไปข้างหน้านะคะเข่าจะเลย ขาไหนอยู่ข้างหน้าออกแรงดันตัวขึ้นปุ๊บ ดีดกลับวางตำแหน่งเดิม ก้าว ย่อขึ้นมา กลับโอเคแล้วก็ ถ้าเราเพิ่งเริ่มฝึกทำเราจะกะระยะไม่ถูกใช่ไหมถ้าก้าวสั้นไป จะเป็นสภาพนี้ ถ้าก้าวยาวไปนะ แทบจะขาดเราจะรู้ยังไงล่ะว่าเราจะก้าวขนาดไหนเราก็ไปย้อนใน step ที่1คือ เซตท่าจบ ทีนี้ เรารู้แล้วว่าเราควรจะเริ่มตรงไหนที่ให้ขาตั้งฉาก เราก็กะตำแหน่งของเราไว้ แล้วเราก็ก้าวไป ย่อยืนขึ้น กลับโอเคมาดูด้านข้างกัน อย่างที่บอกไม่รู้จะก้าวขนาดไหนคะโค้ช เซตท่าจบเลยค่ะ ไม่ต้องอายใครค่ะ <laughs> หัวเข่านะคะ ตั้งฉากไม่โน้มไปข้างหน้าแบบนี้ อันนี้คือทิ้งน้ำหนักไปข้างหน้า ดันขึ้นมา หัวเข่ากับปลายเท้าตรงกัน ส้นเท้าหลังเปิดเลยนะคะ อ่ะ จากนั้นใช้ขาข้างนี้ออกแรงดันตัวขึ้น กลับ มายืน ประมาณข้อสะโพกไม่ต้องกลับมายืนเท้าชิดกันนะ อ่ะ ไป ก้าว ย่อ ยืน กลับ ก้าว ย่อ ลงตรงยืน กลับ ในขณะที่ถ้าเราไป แล้วเวลาเราจะย่อ เราทิ้งน้ำหนักไปข้างหน้า จะเป็นแบบนี้นะคะ จะทำให้เราเจ็บเข่า โอเค ท่านี้ฝึกทำทีละข้าง ทีละข้างก็คือข้างขวา 10 ครั้งถึง 15 ครั้ง แล้วค่อยเปลี่ยนทำข้างซ้ายนะคะ ทำ3เซตค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อ step ที่ 3 กันค่ะ มาถึง step ที่ 3 กันแล้วนะคะ เราจะสลับทำซ้ายขวา โอ้ยโทษค่ะ ซ้ายขวาสลับกันนะคะอ่ะมาดูด้านหน้ากันก่อน ก้าวไป ย่อ ยืน กลับ ก้าว ย่อ ยืน กลับ นะคะอ่ะแต่สิ่งที่เจอบ่อยๆ อย่างที่บอกถ้าเราไม่ได้ฝึกตั้งแต่ตอนแรก จะเจอ นะคะ หรือก้าวไปแล้ว เข่าบิด ไม่ได้ล็อกไว้ ถ้าเราเจอปัญหาว่าเข่าเราบิด ลองอัดตัวเองในกล้องโทรศัพท์มือถือหรือดูกระจก ถ้าเราลงไปแล้วเข่าเราบิด กลับขึ้นมาค่ะ แล้วกลับไปฝึกที่ step แรกก่อน ให้ขึ้นลงตรงๆ มา ดู step ที่ 3 ไป กลับ ยืนตำแหน่งเดิมไม่ต้องรีบ กลับ อย่าลืมเปิดส้นเท้าด้านหลัง อันนี้เริ่มสลับนะคะ ซ้ายขวานับเป็น1ครั้ง ดูด้านข้างกัน เพราะพอเราผ่าน step ที่2แล้วเนี่ย เราเริ่มกะระยะถูกแล้วค่ะ ไป ส้นเท้าหลังเปิด เข่าไม่เลยปลายเท้า ไม่โน้มตัวไปข้างหน้ามากเกินไปนะคะ ทิ้งน้ำหนักลงตรงๆ โอเค ซ้ายขวานับเป็น1ครั้ง ให้ทำ10 ครั้ง 3 รอบนะคะ ฝึกทำแบบนี้ไปก่อนแล้ว พอท่าพื้นฐานเนี่ย เราแข็งแรงแล้ว เราสามารถต่อยอดไปท่าอื่นๆได้ จะมีการขยับร่างกายร่วมด้วย ก็สามารถที่จะใช้พลังงานร่วมด้วยได้ นอกจากการสร้างกล้ามเนื้อนะคะ จบไปแล้วง่ายๆ สบายๆที่บ้านนะคะ ขอให้ฝึกทำกันแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปบวกกับท่าอื่นๆรวมกันนะคะ ขอให้มีความสุขสนุกกับการออกกำลังกายนะคะ สวัสดีค่ะ